มะยังสุขิตาโหมะ ขอให้พวกเราจงเป็นผู้ถึงความสุข เนทุขาโหมะจงเป็นผู้ปราศจากทุกข์อโรคาโหมะจงเป็นผู้ไม่มีโรคอภยาโหมะจงเป็นผู้ไม่มีความกลัวอนันตรายาโหมะจงเป็นผู้ไม่มีอันตรายอนุปัทวาโหมะจงเป็นผู้ไม่มีอุปสรรคอเวราโหมะจงเป็นผู้ไม่มีเวรอภยาปัชชาโหมะจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนอนีคาโหมะจงเป็นผู้ไม่มีความลำบากสุขีอัตตานังปริหารามะจงรักษาตนของตนอยู่เป็นสุขเถิดสัพพทุกขสมุทยาปมุญจามาจงพ้นจากเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวงปฏิลัทธสัมปติโตมาวิคัตฉามาจงอย่าได้พรากจากสมบัติที่ตนได้แล้วทัศนสกาโหมาเป็นผู้มีความเห็นเป็นของของตนทัศนทายาทาเป็นผู้มีความเห็นเป็นทายาททัศนโยนีเป็นผู้มีความเห็นเป็นแดนเกิดทัศนพันโทเป็นผู้มีความเห็นเป็นเผ่าพันธุ์ทัศนปฏิสรณาเป็นผู้มีความเห็นเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างทัศนังจรามะกำลังประพฤติทัศนะอันใดไว้ตัสสะทัศนัสสะทายาทาภวามาติจะต้องเป็นผู้ได้รับผลของความเห็นนั้นๆสืบไปสัพเพโพธิสัตตาโพธิสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดเป็นชลาภุชาที่เกิดเป็นอัณฑชาที่เกิดเป็นสังเสทชาที่เกิดเป็นโอปปาติกะที่เกิดเป็นคัพภสยกะจงมารับกุศลผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์เทินขอเดชะตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ทั้งลูกหลานเหลนโหลนญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมปฏิบัติธรรมด้วยกันทั้งหลายขอให้มีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งกายธรรมวาจาธรรมวจีธรรมวาทธรรมโอวาทธรรมมโนธรรมเจตสิกธรรมจิตตธรรมจัตตธรรมนายเวรและเทวันพรหมันเขมันเขมรันปัญญามันพรหมปัญญามันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทินสุขีเทคายุกาภเมพิเวทนาสีลิสนจังวุฒาปจายโนจตารโรพระมหาพรหมวิหารธรรมาวัฏันเตพระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทสุเปกขาติจตารโรพระมหา เจโตวิมุตติธรรมาทันเตพระมเมตตาเจโตวิมุตติตาพระมกรุณาเจโตวิมุตติตาพระมมุทิตาเจโตวิมุตติตาพระมัตสุปิคาเจโตวิมุตติตาติจตารโรพระมหาเจโตวิมุตติมัคคสัจธรรมาทันเตพระมเมตตาเจโตวิมุตติมัคคสัจธาพระมกรุณา เจโตวิมุตติมัคคสัจธาพระมมุทิตาเจโตวิมุตติมัคคสัจธา พระมหาตสุเปคาเจโตวิมุตติมัคคสัจธารติจตารโรพระมหาเจโตวิมุตติภาลสัจธรรมาทันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติภาลสัจธาพระมหากรุณาเจโตวิมุตติภาลสัจธาพระมหามุทิตา เจโตวิมุตติภาลสัจธาพระมหาตสุเปคาเจโตวิมุตติภาลสัจธารติจตารโรพระมหาอปมัญญาธรรมาทันเตพระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาตสุเปคาติจตารโรพระมหาสัจธรรมาวัตันเตสัพพทุกขสัจธารสัพพทุกขสมุทัยสัจธารสัพพทุกขสมุทัยมรรคสัจธารสัพพทุกขสมุทัยมรรคนิโรธสัจธารติ